เขาถามว่า อวัยวะใด ที่ใหญ่ที่สุด ในนี้อาจจะมีคนถูกหวยก็ได้นะ ถ้าตอบถูก มีใครตอบถูกไหม ไหน โอ้ใจเลยโอ้โหใจ เอารางวัลเลขท้ายไปก่อน ทีนี้เราก็มาดูนะ บางคนก็บอกว่าสมอง บางคนก็บอกว่าใจ บางคนก็บอกลำตัวใช่ไหม อินทรีย์หกนะ เรียกว่าอายตนะ ทั้งหกเนี่ย ก็คือความเป็นใหญ่ในตัวเอง เขาเริ่มมาจากอะไรตา หูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจ มีความเป็นใหญ่ในตัวเอง จากที่บอกว่าความเป็นใหญ่ในตัวเองเนี่ย ถ้าเรามีตา พอเราตามองเห็นมีวัตถุให้เรามองมีแสงสว่างเป็นองค์ประกอบ ก็เกิดอะไรขึ้นก็เกิดการมองเห็น พอเกิดการมองเห็นก็เกิดการรับรู้ เกิดวิญญาณ ดวงตาทำให้เกิดผัสสะแล้วก็เกิดวิญญาณเกิดวิญญาณก็เกิดเวทนา แสดงว่าดวงตานี่สำคัญที่สุดใช่ไหม ใหญ่ที่สุดเป็นใหญ่ใช่ไหม มันเป็นการให้แง่คิดนะให้แง่คิด มาสอดคล้องกับ หลักธรรมของเรา ถ้าเราตามืดบอดเนี่ย คุณจะมีหูดี มันก็ไม่สมบูรณ์ จมูกดีก็ไม่สมบูรณ์ มีสมองดีก็ไม่สมบูรณ์ มีหัวใจดีก็ไม่สมบูรณ์ ร่างกายแข็งแรงหล่อเหลายังไงก็ไม่สมบูรณ์ มันเริ่มต้น ที่ดวงตา ในการรับรู้โลก ถ้าเราไม่มีดวงตาเนี่ยหมดเลย ดังนั้นคนที่ดูมือถือเป็นชั่วโมงชั่วโมง แสงสว่างไม่พอ หรือเพ่งจ้องอะไรนานเกินไปหรือแม้กระทั่ง ที่เขาเรียกว่าลำแสง EV เนี่ย นะครับที่เรา เอามาเปรียบเทียบให้เรา ได้ทำความเข้าใจเพื่อให้สอดคล้องกับหลักธรรมในพระพุทธศาสนาอย่าลืมว่าอินทรีย์ที่เป็นใหญ่ เป็นใหญ่ในตัวเองก็มีตาหูจมูกลิ้นกายและก็ใจ จริงๆและสำคัญเท่าเทียมกันน่ะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ มันเป็นตัวเสริมซึ่งกันและกันแต่เขาก็เป็นใหญ่ด้วยตัวของเขาเอง แต่ละอย่างแต่ละอย่าง ครับ เอาละครับพอสมควรนะครับ